ตัดใบที่แก่ออกฮะ ใบแก่ๆใบเหลืองๆออก แล้วก็แขนง ตำโคนฮะ ก็จะไม่ เลื้อยละเกะละกะฮะ จัดตำแหน่งการเลื้อยได้เลยครับนะครับ ยอดฟักทอง ที่เราตัดมาแล้วก็จะนำมาต้มเนี่ย ต้มกับน้ำ ร้อนให้เดือดครับ เนี่ยกินอร่อยแบบง่ายๆฮะ แต่รสชาติ สุดยอดเลยครับเนี่ย สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชราทุกคน คลิปนี้ก็จะมาทำการ ตัดแต่ง โคน ฟักทองให้โล่งครับ แล้วก็จะตัดยอด ฟักทองไว้ ไปทำอาหารกินครับ เราก็จะ ใช้กรรไกรครับ ตัดแต่ง โคนฟักทองให้โล่งครับนะ เพื่อลด การเป็นโรคเชื้อราการสะสม ของแมลงและหนอนนะ เมื่อกอฟักทองโล่ง นะ เราก็จะ ดูแลรักษาและก็ควบคุมได้ง่ายครับนะ ในการใส่ปุ๋ย พรวนดินเข้าโคนก็จะง่ายขึ้นครับเพราะโคนโล่ง ก็จะใช้กรรไกร ตัดใบที่แก่ออกฮะใบแก่ๆใบเหลืองๆออก แล้วก็แขนง ตำโคนฮะแขนงที่ไม่สมบูรณ์นะ เราก็ตัด ทิ้งให้หมดเลยครับ เพราะถ้าเกิด เราปล่อยไว้ฮะ มันจะมีหนอนและแมลงนะมาอยู่ แล้วมันก็จะกลายเป็นเชื้อราครับนะสะสมเป็นเชื้อรา ทำให้โคนเน่าได้ เราจึง ต้อง ตัด ใบแก่ๆเก่าๆทิ้งให้โล่ง จะได้ไม่มีแมลงและหนอนนะ ที่จะทำให้เกิดโรคเชื้อราที่โคนนะครับ นี่ฮะยอดฟักทอง อ่อนๆฮะอวบๆที่เราตัดออกมานะ ก็เอาไปทำอาหารกินได้ครับ นี่ครับ เมื่อเราแต่งเสร็จนะฮะลักษณะโคนจะโล่งอย่างนี้ครับ เมื่อโคนโล่ง นะฮะเราก็จะใส่ปุ๋ย และพรวนดินเข้าโคนได้สะดวกขึ้นครับเนี่ยก็จะไม่เกะกะครับ เวลาให้น้ำอะไรก็จะสะดวกขึ้นครับ เนี่ย พอโคนฟักทองโล่งก็จะโปร่งนะ ปลอดโรคปลอดเชื้อโรคนะ เนี่ย ส่วนยอดเราก็ จะไปทำอาหารกินได้ครับนะ ทำอาหารได้หลายอย่างครับยอดฟักทอง กินอร่อยครับนะ ใช้เอาไปแกงส้มได้ฮะแกงส้มก็อร่อย แกงเลียงฮะแกงเลียงก็อร่อยเหมือนกันครับ หรือจะหั่นแล้วก็ ชุบแป้งทอดกรอบ แล้วก็จิ้มกินกับน้ำซอสนะ ก็อร่อยเหมือนกันครับ นะฮะ ก็จะได้เยอะครับตัดทิ้งยอดฟักทอง ยอดก็ อวบๆครับนะฮะอวบครับผม ส่วนเถาและใบที่เราตัดทิ้ง เราก็จะนำไป สับให้ละเอียดและทุบให้ป่นๆครับ นำไปใส่ถัง ใส่ส่วนผสมแล้วก็หมักเป็นปุ๋ย ธรรมชาติไว้ใช้รด โคนต้นไม้ รดผัก นะ จะได้ปุ๋ยธรรมชาติครับ ส่วนเถาฟักทอง เราก็จะตัดให้สั้นขึ้นครับนะ พอตัดให้สั้นขึ้น อาทิตย์หนึ่งไปแล้วนะ ก็จะแตกยอดออกมาใหม่ฮะยอดก็จะดกและเยอะขึ้นกว่าเก่าครับนะ ก็จะแตกยอดออกมาซ้ายขวาฮะ ตามซอกใบอย่างเงี้ยครับ นี่ เราก็จะตัด ออกให้สั้นเลยครับ พอ ยอดฟักทองแตกออกมาใหม่นะ เราก็จะ คัดยอดที่ สวยที่อวบไว้ครับ เพื่อ ที่จะเอาไว้เป็นลูกต่อไปฮะ แล้วเราก็ จะ บังคับ เถาฟักทองได้ฮะ ว่าจะให้เลื่อยไปตำแหน่งไหน การดูแลก็จะง่ายครับเนี่ย เราก็จะ จัด ทิศทางการเลื่อยของ เถาฟักทองได้ฮะ เราก็เดินตรวจนะเดินตรวจ แล้วก็จับเถาฟักทองให้เลื่อยไปตามทิศทางที่เราต้องการได้ฮะ ก็จะไม่ เลื้อยละเกะละกะฮะ จัดตำแหน่งการเลื้อยได้เลยครับนะครับ ยอดฟักทองที่เราตัดมาเราก็จะนำมา ตัดแต่งให้เหลือเฉพาะ ที่อ่อนๆฮะยอดที่อ่อนๆที่แก่ๆเราก็ทิ้งฮะ เราก็จะใช้ กรรไกรตัด ให้เป็น ท่อนๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะนำไป ประกอบเป็นอาหารครับนะ อันนี้ผมก็จะตัด แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มกินฮะ ทำแบบง่ายๆครับนะต้มแบบง่ายๆกินกับน้ำซอสนะน้ำซอส ก็อร่อยครับ ในส่วนของที่ เราตัดทิ้งนะฮะ เราก็ จะนำไปสับให้ละเอียดนะครับแล้วก็ทุบ ให้ป่นๆนะฮะ แล้วก็ไปใส่ถังรวมกันนะฮะ กับใบที่เราตัดทิ้ง เพื่อจะนำมา หมักเป็นปุ๋ยครับนะหมักให้เป็นปุ๋ยให้เน่าเปื่อย เนี่ย สามารถหมัก ทำเป็นปุ๋ยเป็นฮอร์โมนได้ครับเนี่ยส่วนที่เหลือเราก็ ไม่ทิ้งครับ เราก็จะ นำไปรดนะฮะ รดโคนต้นไม้อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะใช้ น้ำซาวข้าวครับนะในการหมักน้ำซาวข้าว แล้วก็ ยาคูจุลินทรีย์ ช่วยในการย่อยสลาย เราก็จะได้ปุ๋ย ธรรมชาติครับนะ หมักไว้ใช้ได้นานครับ นะใช้ได้หลายครั้งนะ เราก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปด้วยครับ แล้วก็ปิดฝาถังไว้ครับ นะ ผ่านไปสักอาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์เราก็จะเปิด ฝาถังขึ้นมาแล้วก็ใช้ไม้คน เพื่อให้ส่วนผสม เข้มข้นขึ้นนะ ให้ ยาคูฮะจุลินทรีย์ ได้ย่อยสลายนะ ก็จะเป็นน้ำปุ๋ยจากธรรมชาตินะ ยอดฟักทอง ที่เราตัดมาแล้วก็จะนำมาต้มเนี่ยต้มกับน้ำ ร้อนให้เดือดครับ ก็จะหอม หอมก็จะได้ยอดฟักทองต้มที่หอมอร่อยน่ากินครับ กินกับ น้ำซอสเนี่ยฮะใช้น้ำซอสราด กินกับข้าวสวยฮะร้อนๆอร่อยครับ ง่ายๆเลยครับเนี่ย น้ำซอสก็ ใช้พริกที่เราปลูกเองฮะ หอมกระเทียมนะ ตะไคร้หั่น น้ำปลาเท น้ำตาลทรายครับ เนี่ยกินอร่อยแบบง่ายๆฮะ แต่รสชาติ สุดยอดเลยครับเนี่ย ใส่กะปิเข้าไปด้วยฮะกะปิ ผงปรุงรสครับ แค่นี้ก็อร่อยครบรสเลยครับ ขอบคุณผู้ชมช่องเกษตรวัยชราทุกคน ที่ชมคลิปจนจบ ก็ขอให้ทุกคน โชคดีร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ตลอด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ